อืมเฮียตั้งแต่เปิดเมืองจงลีไม่เห็นแม่งสักตัว
เฮ้ย ไอ้เฮ้ยยู
ชีวิตกูเนาะไอ้เฮียมานั่งงอแม่งไม่เฮียอะไรเนี่ย
เขาตีเขาตีไม้โบหกติดกันแล้วว่าคืออะไรอ่ะโอ้
ใช่เหรอ
ไม่งอมไอ้เนี่ยครับ
รออะไร ยู เอฟ เพื่อน
ยูเอฟอะ
การันตีเปล่า
เออถามโทรหาร้อยทีอ่ะเฮียกูตีไปสิบทีอย่างงอก
อ๋อ เดี๋ยวค่อยเอากันแตกหลังเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ไอ้มอนเลยก็ได้เพื่อนยืมน้องมันมาก่อน
อ๋อโอเค
หมดสิบทีร้องอี
งอมดิเฮีย
อืมอย่างที่อย่างที่พี่บอกมันคือทางออกมีเยอะจัดเลยแต่เขาเลือกที่จะใช้วิธีนี้เขาก็ต้องรับผลที่ตามมาให้ได้วะว่าเราจะทำที่อะไร เราหาวิธีแทบตายยัดยาเหี้ยอะไรแม่งโอ้ กูจะร้องไห้พูดถึง
ไม่แต่หลังหลังจากนี้ถ้าถ้า daddy เป็นทีซีก็เนี่ยไอ้พวกเองเตรียมหาหลุมศพรอเลยเลยน้องชายไปหาหลุมศพรอเลย
แดดดี้ อะไรนะ
ขอขอรบกวนเวลาอีกสักครู่ครับพอดี โดนปลดยศที่ปรึกษากลางอากาศเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเข้ามาไม่ได้
อ้าว
อ๋อโอเคครับ
ให้พี่เฟิร์สให้ให้ซวยไปขุดหลุมรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เขาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะบอกให้พอดีเข้าไปได้แล้ว
ได้ได้ ได้ได้ได้
เออขุดหลุมฝังพ่อตัวเองก็ดีเหมือนกันนะ
ยากของซุนไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครเขาแบมือรับมึงแล้วไม่มีใครโอบอ้อมมึงแล้วตอนเนี้ย คือถ้าเขายิ่งกอดมึงยิ่งแน่นเท่าไหร่กูก็ยิ่งกระทืบให้แบบให้เขาปล่อยมึงเร็วเท่านั้นแหละ
มันไอ้ฮกซุนมันก็เหมือนพวกเด็กจมน้ำเพื่อนแต่ผมโยนเนี่ยถุงยางแบบถุงยางรั่วไอ้ถุงยางรั่วให้มันอ่ะเข้าใจปะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็จมไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
โอ้ ถุงยางรั่ว
ห่วงยางห่วงยางสวย
อ๋อ
ถุงยางเฉยที่ถุงยางรั่วชิบหายดิ
ผม
<laughs>
เมื่อกี้ผมผมได้ยินอย่างนั้นจริงๆนะ
นี่ลิกยังไม่เจอแบบ เหมือนดับเบิลเฮดเลยเนี่ยยังไม่ครบเดือนเลยเนี่ยลิกโอ้ลิกหนีก่อนละ
เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนเราก็ไปเยอะนะเนี่ยเราเยอะจัดอะ
แล้วทำไมทีซีคนที่มีความพีเขาต้องปลดกลางอากาศวะเพื่อน
ก็มันมีอำนาจใต้ผมไงเพื่อน
เอ้ยแกตายโตนอีกแล้วนะเนี่ย
เออเขาเขาก็มีอำนาจได้ผลนิกนิกก็มีเงินหลังตู้เย็นไง โอ้ย
ไม่เหมือนจะมีคนวางมาบ้างเนี่ย อันนี้
ใครโดนอีกอะรอบเนี้ย
สวยโดนอีกไหมเนี่ย
เหี้ยสวยโดน
โดนเนี่ยใบเหลืองไอ้เหี้ยใช้บัก ผลประโยชน์ โดนโดนเนี่ยใช้บักผลประโยชน์เนี่ย
มันประกาศไปแล้วไม่ใช่ไหม
โหของดับเบิลเฮดนี่โดนตั้งแต่แบบ เช้าเจ็ดแปดโมงอะเที่ยงโดนอีกบ่ายโดนอีกเย็นโดนอีก peak time โดนอีกหลังเที่ยงคืนยังโดนอีกอะ
มันจะโดนอีกรอบเลย
ยังโดนเฮดตอนนั้นโคตรมันอะ
ไม่ใช่แค่ไดมอนเฮดเพื่อนผมก็โดนเพื่อน แม่งคนจะนอนอ่ะเฮียรอยันหกโมงอ่ะ ก่อนเลย เดี๋ยวเออตีสามว่าจะอุ้มเคสสุดท้ายอ่ะเป็นไงล่ะกูโดนอุ้มยันหกโมงอ่ะ
เคสสุดท้าย
กูอุ้มเขาตอนตีสามอ่ะมึงคิดดูกูอุ้มเขาตอนตีสามอ่ะกูโดนสวนหกโมงอ่ะ
เคสสุดท้าย เพื่อนเข้ามาไอ้สัตว์เพื่อนเข้ามา
โดนสวนหกโมงอ่ะไอ้เหี้ยกูช็อกเลยไอ้เหี้ย
หลอนจริงนะช่วงนั้นช่วงเวลาดึกๆนี่พลาดไม่ได้นะ
หลอนจริงหลอนเลยอ่ะ
แต่ก่อนแก๊งแม่งใจสู้เยอะนะเออ
จริงเพื่อน
แบบอยู่ตีสามคือขั้นต่ำตีสามนะแต่ก่อนหาคนพลิกตั้งแต่หลังรี
โอ้ยมันได้ยันได้ยันหกโมงกันเลยแต่ก่อนอ่ะ
เออแบบขั้นต่ำคือตีสามนะ
จริง
แต่ก่อน เจ เค เวลาปีศาจคือตีสามนี่แหละ โหพังอะ เจ เค อะ อยู่ครบสล็อตอะตีสามอะ
คือใครใครหลุดซวยอ่ะบอกเลยแม่งเอายันเช้าจริงอ่ะ
มึงเอาแผนอะไรมาก็ได้แต่มึงจะหนีนอนอะเอาง่ายๆมึงแก้แผนหนีนอนให้ได้อะ เฮ้ยแต่คู่ดัมเฮดไอ้กับไอ้อินเวดแม่งมันกว่าว่ะแม่งเล่นเจ็ดโมงอะแปดโมงอะ
อันนั้นมันใส่ไอ้ที่มัน time zone seven เพื่อนอันนั้นอ่ะไม่ใช่แกอยากไปเล่นกับพวกมันเพื่อน time zone seven อ่ะ
แม่งตีกันนะผมเอ้ยผมอยู่ด้วยนะเว้ยผมมาอยู่ในนั้นด้วยนะเว้ยผมนั่งดูแม่งตั้งแต่ตีสามอะ
เขาเข้ากะหลังเที่ยงคืนอ่ะเข้ากะหลังเที่ยงคืนอ่ะ
จนแปดโมงอะ ตอนแรกดัมเฮดจะชนะไฟหน้าบ้านไปอ่ะพี่หันไปหันมาอ่ะโดน เซตไออินเวดโคอีเก่าอะแข็งแบบอยู่ยาวลากลากดีดีจัดเลยเซตคนเล่นเก่าๆอะที่เลิกไปหมดแล้วนะยุคนี้
ลายมันเป็นไงเพื่อนพวกนั้นลายมันลายวิ่งเป็นอ่ะ มันเล่นลาย safe ของ
เนี่ยอย่ารีมันยังไม่ก็ยังไม่มาเห็นปะน้องสี่ชั่วโมง ใช้ได้ด้วยว่ะลิก <laughs> สี่ชั่วโมงครึ่ง ใช้ได้ด้วย
หลังรีผมว่ามีลุ้นนะ
หลังรีเหรอ
เอาลุ้นเจอเหรอ
ผมว่ามีลุ้นอยู่นะ ลุ้นไม่มา
เออดีละ
เนี่ยประมาณตีหนึ่งตีสองมันอาจจะมาก็ได้
ใครใครจะเล่นกับมันอ่ะเรานี่หว่าเราเนี่ยแหละ เมื่อวานด่ากับมันในคุกยังตีสี่อ่ะ
ตีสี่กับตีห้าเมื่อวานเนี่ย
ใช่เหรออยู่ยาวยาวเลยเหรอ
อยู่ยาวเลยพี่เมื่อวานเนี่ย
โอ้เมื่อเมื่อวาน
ตี
ใช่ครับ
เมื่อวาน
กันในคุกอะพี่
เมื่อวานในคุกงานฮึมอ่ะพี่
โคตรมันนะพี่แบบว่าคนคนมีกล่องเหลือแบบมันจะนะกดกดกล่องรัว
เฮ้ยเพื่อนผมผมมีอะไรให้ดูเว้ยแจ็คอันเนี้ยสิ่ง
ใครบ้างไม่รู้
อะไร
ที่ทำให้ผมอยู่เช้าเว้ยเดี๋ยวผมให้ดู ส่งไปข้อความ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเฮีย คันนี้
สิ่งที่ทำให้ผมอยู่เช้าอ่ะ บอกเลยมีอยู่ไม่กี่คันหรอกที่อุ้มหมูอะ
คือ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 อะไรคืออะไร
ตัวร้ายรถตัวร้าย
ไม่ไม่ไม่ค่อยเอออะไรง่ายอะ
เออไม่ค่อยเอออะไรง่ายๆอ่ะ
อ๋อ
ขึ้น อาร์ สิบนี่คือปล่อยจอยเลยว่า <laughs> คนในแก๊ง
โอ้ว่าผมขึ้นทุกผมผมขึ้นทุกสีอะเพื่อนเพื่อนเปลี่ยนสีขาวผมก็ขึ้นสีดำผมก็ขึ้นอะ มีรูปหมดอะ
โหคันนั้นแม่งลากแบบลากพังเลยอะแบบลากโคตรเยอะอะคันนั้นลากโอ้โห ทุกเคสแบบตั้งแต่เริ่มตียันยันหนีไปนอนอะ เคยลากเยอะสุดแบบรีเดียวประมาณหกเคสอะ
นั่งอยู่สองคันอะส่วนใหญ่นั่งคันนั้นกับ อาร์ แปด อะ นั่งอยู่แค่นั้นแหละชีวิตอะ
ลากหกเคสแบบไม่รีไม่รีแบบไม่รีตอมอเลยอะ
ลากจนคอมจะระเบิดอะ นี่คอมจะพัง
ลากจนในของนครบาลของแก๊งลุงบุญส่งอะแม่งคอมพังอะ ที่เป็นไปได้ไงไม่รู้เว้ย
ก็ตอนแรกใช้หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ใช่ไหมช่วงนั้นทีไออะ
เออ
เปลี่ยนเป็นสามศูนย์แปดศูนย์เลยอะ ไม่ไหวอะ โดนลากแบบเข้าในเมืองแล้วปึ๊ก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 อะคอมแบบโอ้โห โอ้ยฮีทอะ
เออ
ถ้าสมมติมันมาให้ประมูลเนี่ยเอาวะเพื่อนถ้าประมูลเนี่ยเอาวะ
เอาดิ
ประมูล โอ ซี นี่เท่าไหร่ก็สู้ฮะอันเนี้ย
อาจจะต้องนะ ต้องเป็นงั้นหรือเปล่า
เอ้
สักแสนเดียวพอ
เราจะให้หรือเปล่าเนี่ย
ได้ข่าวป้าเลยประมูลร้านหนึ่งนี่โอที
ประมูลที่อะไรสภาพ
กินพันล้าน ผลมาแค่งอกแค่สองสามเส้นเองใช่ไหมป้า
มาเจอกันหลังรี
โดนทั้งขาไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลังรีระวังนะกูบอกก่อนนะปีศาจนะ
อืมมาเนี่ยพี่
เวลาโพเอนะ
เออเพื่อนเอา
เพื่อนเราไปซ้อม
ไอ้เหี้ย
ไปซ้อม
ไปแล้วเพื่อนเราไปซ้อมแล้วเพื่อนเราไปซ้อมแล้ว
ไม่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 แต่เพื่อนเราซ้อมใหม่นะวันนี้น่าจะเลิกไหวนะซ้อมใหม่นะ วันนี้เพื่อนเราไปซ้อมใหม่นะ ซ้อมแต่สามทุ่มอ่ะ
เอ้ยสวยสวยสวย
ว่าพี่ชาย
มีอะไรบอก
ขึ้นบิดเวียตามสเต็ปจัด
ไม่ไม่ได้บิดไม่ได้บิดคือเรื่องเป็นแบบนี้เว้ย
อืมแบบนั้นแหละนายกูว่าแล้ว
อืมอืมอืม easy มามอบซะโดยดี ก่อนที่ฉันจะหมดอารมณ์คุยกับแก